มือข้างนี้ ที่ไอ้ขุนทองอาจเอื้อมไปเช็ดน้ำตาให้ แต่แม่หญิงกลับไม่ว่าอะไร นอกจากห่วงข้า เพราะกลัวใครจะมาเห็น หรือแม่หญิงเป็นใจด้วยไอ้ไพร่ต้อยต่ำคนนี้
มือมีกลิ่นหอมอะไรติดมาหรือจ๊ะพี่ขุนทองถึงได้เวียนจูบมือตัวเองซ้ำซากอยู่ได้น่ะ
เออสายหยุด
ถึงสายแล้วก็ไม่หยุดหอมนะจ๊ะไม่เชื่อพี่ขุนทองลองดมดูได้
เอ็งพูดเรื่องอันใดเนี่ยข้าฟังไม่เข้าใจ
เออฉันก็พูดเรื่อยเปื่อยไปเท่านั้นน่ะให้ฉันนั่งด้วยคนได้ไหมจ๊ะ
ข้าอยากจะนั่งคนเดียวมากกว่า
สงสัยจะคิดถึงตาแจ้งบ้า
เอ็งจะหาเรื่องให้หลวงนายเดือดร้อนหรือไงวะ หลวงนายกำชับนักหนาว่าให้ลืมเรื่องลุงแจ้งที่เคยอยู่ท้ายสวนนี้
ขอโทษทีจ้ะฉันไม่ได้ตั้งใจ
เอ๊ะ นางกำไลมาขัดคอใครหรือเปล่านะ
ถ้ารู้ตัวก็รีบไปซะสิยะไม่ยืนเสนอหน้าอยู่ทำไมล่ะ
อย่าเพิ่งไปกำไล ข้ากำลังอยากเจอเอ็งอยู่พอดี
คราวนี้ได้ยินชัดถนัดหูน่าจะรู้ว่าใครควรอยู่หรือใครควรไปจริงไหมจ๊ะไม่หยุดตอนสาย
จำไว้เลยนะ อีกำไลพี่ขุนทองก็เหมือนกันฉันอุตส่าห์มีไมตรีให้
อุตส่าห์สร้างสะพานซะยาวใหญ่แต่ไม่มีใครยอมเดินข้ามก็เลยเสียหน้ากิ้วกิ้ว
อีอีอีกำไลบ้า
เอ็งก็ไม่น่าไปยั่วนางสายหยุดอย่างนี้เลย
ห่วงนะก็ตามไปโอกันสิ ฉันไม่พูดเรื่องแม่หญิงดีกว่า เพราะพี่ขุนทองคงไม่อยากรู้ดอกว่าแม่หญิงเป็นอันใด
แม่หญิงเป็นอันใดรีบบอกข้าไวๆนะกำไลรีบบอกข้า
พี่กุลยังไม่อยากออกเรือนนี่จ๊ะแม่จ๋า แล้วที่สำคัญ พี่กุลไม่พึงใจในตัวหมื่นกล้า
แต่แม่อยากเห็นลูกแม่เป็นฝั่งเป็นฝา หมื่นกล้าก็ไม่เห็นมีอะไรเสียหายตรงไหน ชาติตระกูลหรือก็ไม่ด้อยไปกว่าเราสักเท่าไหร่ ส่วนเรื่องรักใคร่พอแต่งกันไป ก็รักกันเองจนได้
แต่พี่กุลไม่
เอ๊ะลูกคนนี้ใครสั่งใครสอนให้เถียงพ่อแม่คำไม่ตกฟากนี่ เตรียมตัวไว้ให้ดีก็แล้วกัน วันเพ็ญเดือนหน้า หมื่นกล้าเขาจะมามั่นหมาย
แต่ว่า
ถึงวันนั้นเมื่อไร อย่าให้ใครเห็นน้ำตาเหมือนวันนี้ล่ะ แม่จะตีให้หลังลายเชียวละ
เอวังก็มีด้วยประการราชนี้ล่ะพี่ขุนทอง แม่หญิงก็ได้แต่น้ำตานองหน้า
อืม น่าเวทนาแม่หญิงเหลือเกิน
ฉันว่าพี่ขุนทองสงสารตัวเองดีกว่า แม่หญิงเสียน้ำตาน่ะไม่เท่าไหร่แต่ชายที่น้ำตาตกในบางคนเนี่ยสิ ไม่รู้จะร้องไห้ให้ใครเห็นได้
แล้วเองทำไมไม่อยู่เป็นเพื่อนแม่หญิงวะ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอย่างนี้ แม่หญิงน่าจะมีเพื่อนปลอบใจนะ
ฉันก็อยากอยู่แต่แม่หญิงน่ะสิไม่รู้เป็นอะไรบอกว่าอยากอยู่คนเดียวมากกว่าแถมยังไล่ให้ฉันลงมานอนที่ห้องฉันในคืนนี้ เดี๋ยวก็ต้องเข้าไปกวาดถูเช็ดฝุ่นสักที เนี่ยยังไม่รู้เลยว่าถ้าฝนตกหนักหลังคาห้องฉันจะรั่วไหม
ถ้ารั่วข้าจะซ่อมให้
สำหรับนางกำไลน่ะ พี่ขุนทองคงซ่อมได้แต่หลังคาเท่านั้นล่ะ
ม <laughs> นางตัวดีพูดเป็นปริศนาแล้วก็เดินหนีไป ขอโทษที ข้าขบปริศนาให้เองไม่ได้ เพราะจะกลายเป็นวัวพันหลักเข้าไปทุกที แต่คืนนี้ คืนนี้แม่หญิงจะเศร้าอยู่คนเดียวในห้อง ไอ้ขุนทองจะทำยังไงดี คืนนี้ควรมีจันทร์กระจ่างฟ้า แต่กลับมีเมฆหนามาบดบังไว้ อากาศก็ร้อนอบอ้าวเหมือนฝนจะตกใหญ่ หน้าต่างห้องแม่หญิงเลยเปิดทิ้งเอาไว้เพื่อให้รับลมได้ อืม มะม่วงกิ่งที่ทอดยาวเข้าไปใกล้หน้าต่างนั้น มันพอจะรับน้ำหนักตัวไอ้ขุนทองได้หรือเปล่านะ เอ๊ะ นี่ข้ากำลังคิดจะทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย นั่นใครมายืนซุ่มอยู่ใต้ต้นมะม่วงวะ
อบเออ แย่แล้วสิ เออ
ออกมาให้ข้าเอาใต้ส่องดูหน้าเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นเป็นมีเรื่องแน่ บอกว่าให้ออกมาได้ยินไหม
เออ พี่เยือน พี่เยือนใช่ไหม
เอ็งรู้จักข้าได้ยังไง อ๋อ นั่นไอ้ขุนทองใช่ไหมวะ
<laughs> ฉันเองจ้ะ
ไอ้ขุนทอง เอ็งมาซุ่มอยู่ใต้ต้นมะม่วงข้างห้องของแม่หญิงทำไมวะ มีเจตนาอะไร รีบบอกให้ข้ารู้เดี๋ยวนี้นะ